ถ้าเราจะมองให้มันงมงายมันก็งมงายนะครับ แต่ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยมันก็ดีได้นะครับผม ถ้าหากว่ายอดเงินตรงนี้เนี่ยเอาไปสร้างวัด เอาไปทำนุบำรุงศาสนาจริงๆ ไม่ได้ไปมั่วสีกา ไม่ได้ทำผิดจนต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟสักนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องดราม่าของพระอาจารย์แจ้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีกระแสมากมายเลยนะครับผมทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบไม่ชอบนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นโจมตี แล้วก็คอมเมนต์เสียหายเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผม อันดับแรกนะครับผมต้องขอพูดถึงความเป็นมาของพระอาจารย์แจ้ก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อาจจะทราบอยู่แล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักพระอาจารย์แจ้เลยด้วยซ้ำนะครับผม ตามข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ พระอาจารย์แจ้เนี่ยท่านเคยเป็นอาจารย์สมัยเป็นฆราวาสนะครับ และท่านเนี่ยก็ได้มีตำหนักสักยันต์ได้มีการเข้าทรงด้วยนะครับ และตัวท่านเองเนี่ยนะครับก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสเลยนะครับผม ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ พระอาจารย์แจ้ท่านก็ชื่นชอบหนุมานเป็นอย่างมาก ท่านก็เลยไปตามหานะครับว่าใครบ้างนะครับที่เก่งในเรื่องของหนุมาน จนมีคนบอกกับท่านว่าถ้าหนุมานเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามอ่าแต่ทีนี้หลวงพ่อกวยท่านได้มรณภาพไปนานแล้วนะครับ ท่านก็เลยไปหาว่ามีใครบ้างที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวย ซึ่งท่านก็ได้เจอกับปู่ทรงรอดเล็กนั่นเองนะครับผม ซึ่งปู่ทรงรอดเล็กเนี่ยนะครับ สมัยบวชเนี่ยท่านก็เคยบวชอยู่กับหลวงพ่อกวยนะครับผม ท่านเนี่ยจะเป็นคนช่วยหลวงพ่อกวยตอกมีดหมอ คอยสักยันต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่พระอาจารย์แจ้เนี่ยไปฝากฝังตัวเป็นศิษย์ของปู่ทรงรอดเล็กแล้ว ปู่ทรงรอดเล็กเนี่ยจากที่ได้วิชาจากหลวงพ่อกวยมานะครับ ก็ได้ถ่ายทอดให้กับพระอาจารย์แจ้นั่นเองนะครับผม แต่ตัวพระอาจารย์แจ้เองเนี่ยก็ไม่เคยบอกนะครับว่าตัวเองเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวย เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นศิษย์ของปู่ทรงรอดเล็กนั่นเองนะครับ จนมาถึงวันที่วัดน้อมประชาสรรค์เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีคนเข้าวัด ไม่มีคนมาดูแลวัด ไม่มีคนพัฒนาวัดนะครับผม ชาวบ้านเนี่ยนะครับก็เลยลงความเห็นกันว่าให้ไปเชิญพระอาจารย์แจ้เนี่ยมาบวชเป็นพระนะครับ จะได้มาช่วยกันดูแลวัดพัฒนาวัดไปนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์แจ้เนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามาบวชเป็นพระเนี่ยยังไงลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะต้องตามเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผม และด้วยความที่ว่าท่านเนี่ยนะครับตอนเป็นฆราวาสก็ได้มีคนนับถือเป็นอาจารย์อยู่แล้ว พอมาบวชเป็นพระเนี่ยนะครับ คนก็เลยเรียกกันว่าพระอาจารย์แจ้นั่นเองนะครับผม และนี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งในความเป็นมาของพระอาจารย์แจ้นะครับ มาถึงดราม่าเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ ดราม่าเรื่องที่ว่าพระอาจารย์แจ้เนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมเล่าไปข้างต้นนะครับว่าพระอาจารย์แจ้เป็นศิษย์ของปู่ทรงรอดเล็กนะครับผม ท่านไม่เคยบอกเลยนะครับว่าท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวย แต่ท่านเนี่ยนับถือหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเหมือนครูบาอาจารย์นะครับ เพราะว่าวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเนี่ยก็คือปู่ทรงรอดเล็กได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อกวยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของวัตถุมงคลนะครับที่หลายๆคนสงสัยกันว่าที่วัดน้อมประชาสรรค์ทำออกมาเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องอะไรกับวัดโคสิตารามหรือเปล่าอันนี้นะครับทางวัดโคสิตารามเขาก็ได้ทำหนังสือออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าทางวัดโคสิตารามเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับกับการทำวัตถุมงคลของวัดน้อมประชาสรรค์นะครับผมซึ่งวัตถุมงคลของวัดโคสิตารามก็คือแยกกันไปเลยกับวัดน้อมประชาสรรค์ก็แยกกันไปเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการอาบน้ำมนต์ที่วัดน้อมประชาสรรค์นั่นเองนะครับผมซึ่งตามที่ผมศึกษามาแล้วเนี่ยนะครับการอาบน้ำมนต์ไม่ได้มีบรรจุไว้ไม่ได้มีบอกไว้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับอันนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมมองว่าไอ้การอาบน้ำมนต์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องงมงายอะไรด้วยนะครับผมมันก็คล้ายๆกับการที่เราห้อยพระห้อยวัตถุมงคลหรือว่าการที่เราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเทพองค์นั้นองค์นี้นะครับบางทีเนี่ยเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าเทพเนี่ยมีจริงๆหรือเปล่านะถ้าเราจะมองให้มันงมงายมันก็งมงายนะครับแต่ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยมันก็ดีได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปทำแล้วเรามีกำลังใจนะครับอ, ออกไปใช้ชีวิตออกไปฝ่าฟันปัญหาต่างๆออกไปแล้วตั้งใจทำมาหากินนะครับอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีซะด้วยซ้ำนะครับผมและการรดน้ำมนต์เนี่ยนะครับผมก็มองว่ามันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นการโน้มน้าวให้คนเนี่ยเข้าวัดกันมากขึ้นทำบุญกันมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ใช้โอกาสนี้จังหวะนี้นี่นะครับสอดแทรกธรรมะเข้าไปสอดแทรกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เข้าไปนะครับเพื่อที่ให้คนเนี่ยเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมและจากที่ผมไปที่วัดน้อมประชาสรรค์เนี่ยนะครับไอการรดน้ำมนต์เนี่ยพระอาจารย์แจ้ท่านเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่ารดน้ำมนต์แต่อย่างใดนะครับผมก็ให้แต่ญาติโยมเนี่ยนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาใครไม่มีไม่ต้องทำบุญก็ได้นะครับเขาก็อาบน้ำมนต์ให้ฟรีๆเลยนะครับผมและอย่างบางคนเนี่ยนะครับก็มีดราม่ากันว่าเฮ้ยคนเข้าวัดเยอะขนาดนี้คนไปอาบน้ำมนต์เยอะขนาดนี้ยอดเงินในการทำบุญยอดเงินในการบริจาคเนี่ยก็คงต้องเยอะมากแน่ๆเลยแล้วเงินตรงนั้นเนี่ยไปไหนหมดอ่าอันนี้เนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกนะครับว่าเงินตรงนั้นเนี่ยไปไหนแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราทำบุญไปแล้วจิตใจเราบริสุทธิ์แล้วตรงนั้นเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็ช่างมันนะครับถ้าเกิดเขาเอาไปใช้ในทางที่ผิดคนที่เอาไปใช้นะครับก็จะเป็นบาปของตัวเขาเองนะครับผมและยิ่งสำคัญนะครับถ้าหากว่ายอดเงินตรงนี้เนี่ยเอาไปสร้างวัดเอาไปทำนุบำรุงศาสนาจริงๆเพื่อให้ศาสนาเนี่ยอยู่สืบทอดต่อไปตัวผมก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับ แล้วก็มีดราม่ากันอีกนะครับว่าเป็นพระเนี่ยนะครับทำการสักยันต์ได้หรอเป็นการอวดอุตริหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยผมก็เห็นมาเยอะนะครับเกจิดังๆที่มีคนเคารพนับถือมากมายเนี่ยนะครับที่เขาทำการสักยันต์เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยไม่มีเรื่องของการสักยันต์อยู่ในนั้นนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับเชื่อเรื่องของการสักยันต์ไหมอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมเชื่อครับเพราะว่าผมก็สักยันต์มาด้วยเหมือนกันแล้วผมก็เริ่มต้นการสักด้วยความไม่เชื่อเนี่ยแหละครับอยากรู้อยากลองนะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผมจนผมได้มาประสบพบเจอกับตัวเองนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อสนิทใจเลยครับแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อทุกอาจารย์นะครับผมก่อนที่ผมจะสักกับใครผมต้องศึกษาคนนั้นให้ดีก่อนนะครับว่าเขามีจริงหรือเปล่าว่าเขาเก่งจริงหรือเปล่านะครับ และถ้าหากถามถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นกับพระอาจารย์แจ้เนี่ยนะครับผมมองว่าไอ้การอาบน้ำมนต์เนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยนะครับผมมันก็คล้ายๆกับการที่เวลาเราไปทำบุญที่วัดนะครับผมแล้วก็มีพระเนี่ยมาพรมน้ำมนต์ให้เราหรือว่าเวลาพระเนี่ยมาทำกิจนิมนต์ที่บ้านนะครับมาสวดมนต์เย็นที่บ้านมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการอ่าปลุกเสกน้ำมนต์นะครับผมแล้วก็รดพรมให้กับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับมันก็ไม่ต่างกันเลยครับผมมันทำเพื่อความสบายใจทำเพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนกันนั่นเองและยิ่งถ้าหากว่าพระอาจารย์แจ้ท่านเนี่ยไม่ได้เอาเงินที่ญาติโยมบริจาคมาเนี่ยไปใช้เป็นเงินส่วนตัวไปใช้สุรุ่ยสุร่ายในทางที่ผิดแล้วก็ไม่ได้ไปสัมมาเลเทเมาไม่ได้ไปมั่วสีกาไม่ได้ทำผิดจนต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยนะครับผมและด้วยกระแสที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับทำให้มีคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยนะครับทั้งในทางที่ดีในทางที่เสียบางคนนี่นะครับก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้พิมพ์อะไรไม่ดีลงไปนะครับผมโดยไม่คิดถึงผลดีผลเสียที่จะตามมาเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเบาได้ก็เบานะครับผมเพราะว่าพระพุทธศาสนาสอนเอาไว้ว่าให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจนั่นเองนะครับและอันนี้เนี่ยผมก็มองว่าพระอาจารย์แจ้ท่านเองเนี่ยนะครับก็ดันมาดังในยุคที่โซเชียลเนี่ยมันเข้าถึงง่ายมันร้อนแรงนะครับผมคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยรุนแรงตามไปด้วยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับผมก็เห็นใจพระอาจารย์แจ้ท่านเหมือนกันนะครับแล้วก็บทสรุปนะครับตอนนี้ทางวัดน้อมประชาสรรค์หรือว่าพระอาจารย์แจ้เองเนี่ยนะครับก็ได้มีประกาศออกมาแล้วว่าจะทำการยุติการอาบน้ำมนต์นะครับผมก็เลยทำให้ผู้คนที่ศรัทธาแล้วยังไม่ได้ไปอาบน้ำมนต์เนี่ยก็เสียดายไปไม่น้อยเลยนะครับ แล้วผมก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะเชื่ออะไรแล้วเราศึกษานั่นเขาเรียกว่าศรัทธาแต่การที่เราจะเชื่ออะไรโดยที่เราไม่ศึกษาอันนั้นเขาเรียกว่างมงายนะครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับโมมูเตลูช่องครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ